คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับพี่นาท
สวัสดีครับพี่บอยสบายดีนะ
ครับ
ได้เลยมาเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่มีคุณผู้ฟังฝากมาเล่าฝากให้พี่บอยมาเล่าถูกไหมครับ
เป็นน้าผมครับ
น้าพี่บอยมาเล่าให้ฟัง ตั้งชื่อเรื่องว่ามือไม่พายเอาไม้ตีผี
ใช่ครับ ถูกครับ
มันเป็นยังไงพี่บอยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือเรื่องของเรื่องอ่ะเมื่อตอนสักประมาณปี 2525 ถึงปี 2526 อ่ะ ตอนนั้นเนี่ยน้าผมเขาเล่าให้ผมฟังนะเขาบอกว่า สมัยนั้นนะน้ายังเป็นแบบรุ่นๆอยู่แล้ว ตัวผมเนี่ยก็เพิ่งเกิด น้าผมบอกว่าตัวผมยังกระเปียกอยู่เลย คือบ้านน้าผมเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับคลองเล็กๆ คลองมันไม่ใหญ่มากก็ประมาณสัก ถนนในหมู่บ้านผมเนี่ย
อืม
ความกว้างคลองนะ แต่สมัยเนี้ยนะผมบอกว่าคลองเหมือนแบบเขาขยายมันกว้างขึ้น แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคลองมันเล็กแล้วมันจะมีน้ำลึกแค่เป็นบางช่วง
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะเขามีเพื่อนที่เขาสนิทกันเนี่ยก็อยู่แค่สองคนรวมน้าผมก็จะเป็นสาม
อืม
เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะไปกันแค่เนี้ยสามคนไปหากบหาเขียดหาปูหาปลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้าผมกับพวกเพื่อนๆเขาเนี่ยบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างมีฐานะเมื่อก่อน แต่ด้วยความที่ว่าน้าผมเนี่ยเขามีความรู้มาจากพ่อของน้าก็คือเรื่องของการทำที่ดักปลาอะไรประมาณเนี้ยตามอะไรเขาเรียกว่าตามอะไรนะตามวิถีชาวบ้านน่ะ
อืม ครับ
ไว้ดักปูดักปลามาทำกินพอเหลือเขาก็ขายแล้วตัวน้าผมเนี่ยด้วยความที่แบบว่า เขาเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มีระเบียบกฎเกณฑ์
อืม
แล้วน้าผมเนี่ยเขาก็ไม่ชอบไปทำงานแบบประเภทแบบที่มันมีอะไรนะระเบียบหรือกฎเกณฑ์อะไรมากมายน้าเขาไม่ชอบน้าเขาเป็นคนที่แบบ รักอิสระ
ครับ
เป็นเจ้านายของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งน้าผมเนี่ย เขาก็เรียกเพื่อนๆของเขาเนี่ยสองคนเนี่ยที่สนิทกันเนี่ย
ครับ
มานั่งกินเลี้ยงสังสรรค์ที่บ้านระหว่างที่นั่งกินเข้าไปเขาก็มีการพูดคุยกันปรึกษากันว่าเฮ้ย เราจะทำอะไรกันดีวะคือเหมือนกับแบบ ทำค่าเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อหาเงินเข้าครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยทั้งที่ตัวเขาไม่ต้องทำงานก็ได้เพราะเขามีที่มีทาง เขาปลูกอะไรก็ขายได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยพอปรึกษาหารือกันนะเขาบอกเฮ้ยหาปูหาปลากันไหมเพราะว่า คือบ้านเรามันก็ติดคลอง เขาเห็นปลาเห็นอะไรเยอะแยะบางทีก็มีคนมาหาปูหาปลา ได้เยอะแยะก็มีพอเราแบ่งเอาไว้กินเนี่ยพอเหลือเราก็สามารถเอาไปตากแห้ง แล้วก็เอาไปขายได้
อืม
อะไรประมาณเนี้ย ที่น้าเขาเล่าให้ฟัง พอปรึกษาหารือกันเสร็จสรรพเรียบร้อยปั๊บ เขาก็เลยตกลงปรงใจว่าเฮ้ยเดี๋ยว เราสามคนเนี่ยออกเงินซื้อเรือมาสักลำซึ่งเรือเนี้ยมันก็จะเป็นเรือค่อนข้างจะใหญ่หน่อยแล้วก็ยาวหน่อยนึง
ครับ อืม
พอไปกันสามคน <coughs> ทีนี้ไปเนี่ย น้าเขาก็ทำอุปกรณ์เขาก็ไปซื้อหัวฉมวกมา
ครับ
แล้วเขาก็มาทำแล้วเขาก็จะลบไอ้ตัวที่มันเป็นแง่งออก เพราะเวลาถ้าแทงปลาไปเนี่ย ถ้าดึงถ้ามันติดแง่งในตรงนั้นเนี่ย ปลามันจะตายแต่ถ้ามันไม่มีแง่งเวลาดึงเนี่ยถ้ามันรอดเนี่ยเขาก็จะไปปล่อยไว้ในบ่อในที่ของเขา
อืมอืม
ก็เหมือนกับแบบพอจับมาได้ก็เอาไปปล่อยในบ่อถ้ามันไม่ตายนะ
ครับ
ก็จะเอาคือพอเลี้ยงมาโตมาพักเขาก็เอาไปขายได้อะไรได้ พอตกลงปรงใจกันได้เรือได้อะไรเรียบร้อยทำอุปกรณ์เรียบร้อย เขาก็จะบอกว่าจะออกเฉพาะช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนนะเพราะถ้าหน้าฝนเนี่ยน้ำในคลองเนี่ยมันจะไหลแรง
อืม
แล้วมันจะมีอยู่โค้งหนึ่งโค้งตรงนั้นเนี่ย คือน้ำมันลึก2 คนต่อ แต่ถ้าเป็นแบบไม่ใช่โค้งตรงเนี้ยก็ประมาณเลยเอวหรือประมาณหน้าอก น้ำมันก็จะไม่ลึกมากแต่ตรงโค้งเนี้ย มันเคยมีประวัติที่ว่า มีคนตายเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย3 หรือ 4 คนโค้งนี่นะ พอน้ำมันช่วงที่เป็นหน้าน้ำพอน้ำมันไหลแรงถ้าคนเอาเรือไม่อยู่อ่ะบางทีหัวเรือมันไปเกยฝั่งแล้วมันน้ำมันพัดจนเรือพลิกอ่ะ
ครับ
ก็เสียชีวิตตรงนั้นก็มี
อืม
พอเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมไฟฉายอะไรเรียบร้อย เขาก็ไปกัน3 คนล่องไปตามคลองล่องไปเรื่อยๆ ก็แทงปูแทงปลาแทงกุ้งแทงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเห็นน่ะยกเว้นเต่ากับตะภาพเขาไม่เอาเลย
อืม
เพราะว่าเขาถือว่าเป็นสัตว์ที่อายุยืน เขากลัวบาปเขาพูดแบบนี้แต่ถ้าเป็นพวกกุ้งหอยปูปลาอะไรเนี่ยที่อยู่ในคลองที่เขาแทงได้เขาเอาก็คือคืนนั้นน่ะ3 คนเนี้ยเขาก็ออกไป ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งกลับมาบ้านเนี่ยก็ประมาณสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนหรือบางทีก็4 ทุ่มถามว่าได้ปลาเยอะไหมเยอะนะ
ครับ
ในยุคนั้นสมัยนั้นน่ะน้าผมบอกว่า กุ้งหอยปูปลาเนี่ยเต็มคลองเลยปลาอะไรกระโดดขึ้นมาปั๊บเราก็แทงพอแทงมาได้เสร็จปั๊บเราก็จะมาแบ่งกัน3 คน
อืม
พอแบ่งกันลงตัว3 คนเสร็จปั๊บ ถ้าตัวไหนตาย เขาก็จะไปเก็บไว้ต่างหาก ถ้าอันไหนไม่ตาย น้าผมเขาก็จะไปปล่อยไว้ในบ่อ ของเขาที่เขาขุดเอาไว้ ทีนี้ถ้าตัวไหนตายนะผมเขาก็จะทำเลยทำเสร็จสับเรียบร้อยเขาก็จะตากเอาไว้ในบ้าน เช้ามาถึงจะเอาออกไปผึ่งแดดทาเกลือแล้วไปตากแดด ก็ทำเป็นปลาแห้ง
อืม
พอเหลือจากกินก็อย่างที่บอกเขาก็จะเอาไปขายแล้วมันมีอยู่คืนหนึ่งมั้ง ซึ่งน้าผมกับพวกเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะออกหาปลาตามปกติของเขาเนี่ยแหละ
ครับ
เขาก็เอาเรือลงน้ำพอเอาเรือลงน้ำเสร็จปั๊บสามคนก็เตรียมอุปกรณ์ขึ้นเรือกันช่วยกัน พออุปกรณ์ครบอะไรครบปั๊บไอ้คนพาย เขาก็พายเรือแบบเบาๆนะ เอาพายจุ่มน้ำเบาๆเพื่อไม่ให้น้ำมันจะเพิ่มแรงเดี๋ยวปลามันจะตกใจส่วนสองคนที่เป็นมือแทงเนี่ยก็คือมีน้าผมเขาจะยืนอยู่ตรงหัวเรือ
อืม
อีกคนหนึ่งก็จะยืนอยู่หลังน้าผมเนี่ยเขาก็จะมองทางด้านซ้ายอีกคนเขาก็จะมองทางด้านขวา
ครับ
เขาก็จะแบ่งฝั่งกันถ้าเกิดว่าน้าผมไปเห็นด้านขวาก่อนเขาก็แทง ถ้าอีกคนหนึ่งหันมาเห็นด้านซ้ายเอาเขาก็แทงอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
เขาก็พายเรือไปเรื่อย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 อะไรของเขาพายเรือไปจนกระทั่ง มันเลยโค้งน้ำอันเนี้ยโค้งน้ำที่เขาเรียกว่าโค้งน้ำอันตรายตรงเนี้ย มันเลยไปแล้ว มันเลยไปได้หน่อยนึง ในระหว่างที่พายเรือเนี่ย คือสามคนเนี้ยเขาคงลืมคิดไปว่าเลยไปหน่อยเนี่ยมันเคยมีคนตาย
อืม
อยู่ริมตลิ่ง เขาคงลืม เขาก็พายไปพายไปจนกระทั่งไปถึงจุดนั้นน่ะ ไปสักพักหนึ่งเขาก็เหมือนกับแบบจอดเรือ พักกัน เหมือนจะกินข้าวหรือกินอะไรเนี่ยแหละบนเรือพอกินเสร็จสับเรียบร้อยเขาก็จอดพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็พายเรือไปต่อพอพายไปเสร็จปั๊บในระหว่างที่พายเนี่ย ที่อยู่ๆเนี่ย เรือ มันโค้ง เหมือนมีคลื่นซัด แล้วมันโค้งเนี่ยไม่ใช่โค้งเบาๆนะมันโค้งเคงแรงมาก ซึ่งสามคนเนี่ยตกใจเลยเพราะว่าถ้ามันไปอยู่ในคลองใหญ่ๆแล้วมีเรือแล่นผ่านอันเนี้ยเขาจะไม่แปลกใจแต่อันเนี้ยมันเป็นคลองเล็กๆอ่ะ มันไม่น่าที่จะมีคลื่นหรือมีอะไรที่มันจะมาโคงเรือได้ถูกไหมพี่
อืม
แต่อยู่ๆเรือลำเนี้ยมันโคงเคง จนน้าผมกับเพื่อนน้าเนี่ย ทรุดลงไปนั่ง เกือบตกเรือถึงกับทรุดลงไปนั่งเลยนั่งอยู่ที่เรือแล้วก็หันมาถามคนพายว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มึงพายเรือยังไงวะอะไรเงี้ยไอ้คนพายก็บอกว่ากูยังไม่ได้พายเลยกูเพิ่งเอาไม้พายจุ่ม เพื่อที่เหมือนเป็นหางเสือเรือคอยปรับทิศทางซ้ายขวาอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คนพายก็บอกกูก็ไม่ได้พายเอาแล้วเรือมันเป็นอะไรทำไมมันโคลงเคงไปโคลงเคงมาแล้วมันโคลงเคงแรงด้วย พอพูดคุยนั่งถกเถียงกันสักพักหนึ่งอ่ะทำไมเป็นไรก็พายเรือกันไปต่อในระหว่างที่พายไปเนี่ย เรือก็มีอาการอีก ก็มีอาการโคลงเคง เหมือนมีใครเนี่ย ไปเขย่าให้เรือมันโคลงเคง ทีนี้สองคนที่แทงปลาเขาก็หันมามองคนที่พายเรือ คนที่พายเรือเนี่ยเขาก็ยกไม้พายขึ้น เหมือนทำนองบอกว่ากูไม่ได้พายนะ ไม้พายอยู่นี่กูไม่ได้พายไม่ได้เอาพายจุ่มน้ำทีนี้ทั้งสามคนเขาก็เลยนั่งลง
อืม อืม
สองคนเนี่ยที่เป็นคนแทงนะมือแทงเขาก็นั่งลง แล้วก็ บอกให้คนพายเรือ พายไป แล้วเขาจะดูดีว่ามันมีอะไรทำไมเรือมันถึงได้โคลงเคงในระหว่างที่พายไป ก็ปรากฏว่า ทางด้านซ้ายของเรือ มีมือปริศนาขึ้นมาเกาะที่ขอบเรือ นึกออกไหมพี่นัท
ครับ
เขาเอามือมาเกาะที่ขอบเรือแล้วก็ดึงเรือ เหมือนพยายามดึงเรือแล้วพยายามจะถีบตัวเองขึ้นมาบนเรือแต่เนี้ยมันไม่ได้ถีบตัวเองขึ้นมันเหมือนมันเขย่าเรือ เพื่อที่จะทำให้เรือคว่ำ
อืม
พอไอ้คนพายอ่ะคนเพื่อนของน้าผมอะที่เป็นคนพายพอเขาเห็นปั๊บเขาร้องเลยเฮ้ยพอเฮ้ยปั๊บน้าผมกับเพื่อนคนที่เป็นมือแทงเขาก็หันมาทางที่คนพายแล้วคนพายก็ชี้ดูบอกมือมือมือ พอน้าเขาหันมาเนี่ย เขาก็มีไฟฉายมือแทงอีกคนเขาก็มีไฟฉายเขาก็เอาไฟฉายส่องพอส่องไปปั๊บปรากฏว่าเห็นเป็นมือเกาะที่ขอบเรือแล้วพยายามดึงเรือโค้งไปโค้งมาเหมือนพยายามที่จะล่มเรือให้ได้
อืม
พอคนพายเห็นอย่างนั้นปั๊บเขาเอาไม้พายตี ตีเข้าไปที่มือคู่นั้นนะตีปักปักปักจนมือคู่นั้นนะปล่อยพอปล่อยเสร็จปั๊บ ทีนี้เนี่ย สามคนช่วยกันพาย จ้ำเลยนะเขาบอกกูพายจ้ำอย่างเดียวเลยเรือจะหมุนซ้ายหมุนขวา
ครับ
กูไม่รู้แล้วเขาบอกมันอยู่ที่ไอ้คนนั่งท้ายเรือแล้ว ที่จะคอยบังคับ นอกนั้นเขาพายอย่างเดียวเลยเขาพายแบบหลับหูหลับตาพายแล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนของนายคนเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงกลางเขาบอกว่าเลยไปหน่อยมันจะมีบ้านคนอยู่ซึ่งเป็นบ้านคนที่เขารู้จักกันที่อาศัยอยู่ริมน้ำเหมือนกันเนี่ยเขาบอกพายไปแล้วขอไปขึ้นที่ท่าน้ำบ้านเขา เหมือนกับแบบขอไปจอดที่ท่าน้ำบ้านเขาแล้วก็ขึ้นไปบ้านเขาอะไรประมาณเนี้ยขอไปหลบ
อืม
เขาก็พายจนกระทั่งพอพายไปใกล้จะถึงที่บ้านพักของคนที่รู้จักกันปรากฏว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ากระแทกใต้ท้องเรือดังปัก
อืม
ปัก ทุกคนก็ตกใจแล้วน้าผมก็ตะโกนขึ้นมาบอกเฮ้ยมึงไม่ต้องสนใจรีบพายในระหว่างที่พายไปเนี่ยไอคนที่พายไอคนเพื่อนน้าผมเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงท้ายเนี่ยอยู่ๆเขาก็ร้องเลยเฮ้ยสองคนเนี่ยน้ากับเพื่อนน้าที่นั่งตรงกลางเขาก็หันมาตรงที่คนพายเขาก็ถามบอกเฮ้ยมีอะไร คนที่นั่งอยู่ท้ายเนี่ยเขาก็บอกมีคนดึงไม้พายเขา มีคนเนี่ยพยายามที่จะดึงไม้พายเขาเขาก็ไม่ปล่อยเขาก็ยื้อพอเขาดึงขึ้นไอ้นี่ก็ดึงลงเขาก็ดึงขึ้นไอ้นี่ก็ดึงลง จนกระทั่ง ไอ้มือปริศนาที่ดึงไม้พายเนี่ยเขาปล่อยมือ แล้วสามคนก็จ้ำเรือจนกระทั่งไปถึงท่าน้ำของบ้านเนี้ย ก็ปรากฏว่าพอไปถึงท่าน้ำปั๊บ เขาก็พากันขึ้น ไปที่ท่าน้ำแล้วก็เอาเชือกเนี่ย ผูกมัดเรือไว้แล้วก็ขึ้นไปบนนั้นก็ปรากฏว่าไปเจอเจ้าของบ้านซึ่งเป็นลุงท่านหนึ่งเขานั่งรับประทานอาหารของเขาอยู่ กับครอบครัวเขาแล้วพวกน้าเขาก็วิ่งทุกๆๆขึ้นไปพอขึ้นไปปั๊บเจ้าของบ้านเขาก็ตกใจ เขาก็หันมาพอเจอพอรู้ว่าเป็นพวกน้าปั๊บเขาก็ถามบอกเฮ้ยหน้าตาตื่น มาดึกดื่นดื่นค่ำมืดอย่างเงี้ยมึงมีอะไรหนีอะไรกันมา
อืม
น้าผมเพื่อนน้าอีกสองคนเขาก็เล่าเหตุการณ์ที่เขาเจอให้ฟังในระหว่างที่เล่าเนี่ย ทีนี้ลุงคนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยที่เป็นเจ้าของท่าน้ำเขาก็บอกว่าอ้าว พวกมึงไม่รู้เหรอ ว่าไอ้ที่ตรงที่มึงพายผ่านมาเนี่ยมันมีคน จมน้ำตาย
อืม
แล้วศพเขาลอยติดอยู่ตรงริมตลิ่ง
ครับ
ซึ่งน้าผมกับผู้เพื่อนเขาก็บอก เขาก็ลืมไปเลย แล้วทีนี้ในระหว่างที่พูดคุยกันเนี่ย เพื่อนของน้าเนี่ยเขาร้องเฮ้ยเลย เขาร้องเฮ้ย ดูที่เรือ น้าผมแล้วก็เพื่อนน้าอีกคนพร้อมกับเจ้าของบ้านที่เป็นลุงเจ้าของบ้าน เจ้าของท่าเรือ เขาก็ออกมาจากบ้านแล้วก็มาดู น้าผมเขาก็ส่องไฟฉายไปดูเจ้าของบ้านเขาก็เอาไฟฉายส่องไปตรงที่เรือ ที่ปรากฏว่าเป็นรูป มันเป็นหัวคนโผล่น้ำมาแค่พ้นขอบจมูกอะ
อืม
อยู่ข้างๆเรือ พอลุงเจ้าของบ้านเขาเห็นอย่างนั้นปั๊บเขาก็บอกว่าเฮ้ยพวกมึงเข้ามาในบ้าน แล้วปิดประตู แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยกลับก็เลยพากันเข้าบ้านพอพากันเข้าบ้านก็ปิดประตูลงกรลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะบ้านแกก็อยู่ติดกับน้ำแกก็กลัวว่าเดี๋ยวไอ้ที่มันอยู่ในน้ำจะขึ้นมาหาแกทีนี้แกก็เลยเอาพระพุทธรูปอะ หาโต๊ะ มาตั้งแล้วพระพุทธรูปเนี่ยหันไปตรงประตู
อืม
ที่มันอยู่ตรงท่าน้ำคือวางไว้ตรงนั้นเลยเพราะอย่างน้อยๆเพื่อความอุ่นใจคือมีพระตั้งเผชิญหน้ากับผียังไงผีมันก็ไม่เข้ามาอยู่แล้ว
ครับ
ความคิดของแกตอนนั้นนะและทีนี้เนี่ยพอเขาไปอยู่กันในบ้านนั้นนะเขาไปรวมกันอยู่ในนั้นน่ะ คือตัวน้าผมกับเพื่อนน้าผมเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาไม่เคยเจอผี แบบจะๆแบบนี้เลยซึ่งลุงแกก็บอกว่า มึงรู้ไหม ว่าพอมืดมาไม่มีใครพายผ่านตรงนี้เลยนะ เพราะไม่ใช่แค่พวกมึงสามคนที่เจอ ก่อนหน้านี้ก็มีคนเจอก็มาเหมือนพวกมึงเนี่ยแหละมาแวะท่าน้ำบ้านลุง แล้วก็ขอขึ้นมาหลบเหมือนกันเลย
อืม
พอหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปพอตอนเช้าปั๊บ พอตื่นมาตอนเช้าเนี่ยลุงเจ้าของบ้านเขาก็ทำสำรับกับข้าวให้พวกน้าผมกิน แล้วเขาก็เปิดประตูไอ้ตรงที่มันอยู่ตรงท่าน้ำพอเปิดประตูปั๊บพวกน้าผมแล้วก็เพื่อนอีกสองคนเนี่ยเขาก็ออกไปแล้วก็มองไปดูที่เรือพอไปดูที่เรือ ก็ปรากฏว่าเรือเนี่ยก็ยังอยู่อะไรยังอยู่แต่รอบๆเรือพี่ รอบๆเรือนะที่น้าผมลงไปดูกับเพื่อนเขา
ครับ
มันเป็นรอยมือที่เปื้อนโคลน
อ
เต็มรอบเรือเลยื
ม
เต็มรอบข้างๆเรือนะไม่ได้ข้างใน ข้างๆเรือเหมือนกับแบบว่า คนเนี้ย คนที่ตายเนี่ย
ครับ
เหมือนพยายามที่จะแบบ จะขึ้นเรือให้ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ขึ้นไม่ได้
อ๋อ ครับ
พอขึ้นไม่ได้เสร็จปั๊บ
อืม
มันก็ไล่รอบเรือเลยทีนี้ไล่จับไล่แปะไล่จับไล่แบบเหมือนหาทางขึ้นอ่ะ
ครับ
พอน้าผมเห็นอย่างนั้นเสร็จปั๊บพอตอนเช้า <coughs> ลุงแกก็บอกว่ามึงพายเรือกลับบ้านไปพอตอนเช้ามาไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ เอาเรือขึ้นไปเก็บเลยอย่าใช้เรือลำนี้ถ้าขายทิ้งได้ให้ขายทิ้งไป น้าผมเขาก็ทำตามที่ลุงเจ้าของบ้านบอกเขาก็พาสามคนนี้ก็พากันพาย
อืม
พายพายพายไปพอไปถึงบ้านเสร็จปั๊บเขาก็เปิดไอ้ที่ เก็บปลาเขาอะนะที่เขาแทงมาได้ พอเปิดมาที่เชื่อไหมว่า ปลาในนั้นเนี่ย เหมือนโดนอะไรบางสิ่งบางอย่าง กัดแทะ ซึ่งมันนะผมบอกมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไอ้ที่เขาใส่ปลาเอาไว้เนี่ยมันเป็นกล่องไม้
อืม
แล้วพอปิดปั๊บมันก็จะมีไอ้ตัวคล้องล็อกเอาไว้ แล้ว ตัวอะไรมันจะเข้าไปกัดไปกินเนี่ยมันคงไม่ใช่มันคงเป็นไปไม่ได้อะ พอไปเห็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วปลาเนี่ยคือเพิ่งแทงมาเมื่อคืน
ครับ
แต่สภาพปลาที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันเหมือนมันเน่ามาแล้ว 3-4 วัน
อืมอืม
ก็เข้าใจว่าไอตอนที่มาแทงปลาตรงที่มีคนตายตรงนั้นเนี่ย ปลาพวกเนี้ย มันน่าจะเหมือนประมาณว่า ไอ้ผีตัวเนี้ยเหมือนประมาณว่าเอาปลาที่ตาย มาหลอกพวกน้าเหมือนกับแบบให้เหมือนเป็นปลามีชีวิตแล้วก็ไปแทงแทงแทงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยเอามาขึ้นเรือพอมาขึ้นเรือไอ้เนี่ยมันก็ตามมาโยกเรือถ้าเกิดวันนั้นนะเรือคว่ำนะผมบอกคงไม่มีใครรอด
อืม
สามคนนี้คงไม่มีใครรอดแน่แล้วตอนนั้นเนี่ยที่ไปเนี่ยมันไม่ใช่หน้าฝนถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยจะไม่มีใครเอาเรือออกคลองนี้เลย เพราะว่าน้ำมันจะไหลแรงแล้วถ้าไปตรงโค้งตรงนั้นเนี่ย แน่นอน คว่ำเกือบทุกลำถ้าบังคับเรือไม่ดีหรือ ตรงเรือไม่ดี อะไรก็แล้วแต่ ไปถึงโค้งนั้นเมื่อไหร่เนี่ยคว่ำทุกลำนาผมบอกนะ
ครับ
พอพายเรือมาถึงบ้านพอเห็นปลาเป็นแบบนี้
อืม
เสร็จปั๊บเขาก็เอาเรือเนี่ยขึ้นมาบนฝั่งพอขึ้นมาบนฝั่งทีนี้เขาก็มาพูดมาคุยกันมาประชุมกันว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงดีเราจะขายเรือทิ้งไหมแล้วไม่ไปหาปลาอีกเลย
ครับ
อะไรประมาณเนี้ยก็คือสามคนเนี่ย พอพูดคุยอะไรกันเสร็จปั๊บ ก็ตัดสินใจขายเรือทิ้งแล้วทีนี้จะไม่ไปหาปลาในน้ำแต่จะไปหาบนฝั่งก็คือหาตามท้องไร่ท้องนาแทนละหากบหาเขียดอะไรละ
อื ม อืม
คือในน้ำเขาไม่ลงไปเลย
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยในระหว่างที่คุยกันเนี่ยคือเหมือนแบบจะขายเรือ แล้วพอดีว่าน้าเนี่ย เพื่อนของน้าอีกคนเขาบอกเฮ้ยเอาไปถวายวัดดีกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยให้หลวงพ่อเอาไปใช้
อืม
พายเรือออกบิณฑบาตทางน้ำได้ พอคิดได้อย่างนั้นปั๊บ เขาก็ไปที่วัดพอไปถึงที่วัดเนี่ยก็มีการติดต่อพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสที่รู้จักกับ พระที่วัดเนี่ยพอพูดคุยกันเสร็จว่าเราจะเอาเรือไปถวายนะเรื่องรถเรื่องลาที่จะใส่เรือไปเดี๋ยวพวกเขาหาใส่เรือไปถวายที่วัดเอง จากนั้นนะผมเนี่ยเขาก็หารถมาได้แล้วก็เอาเรือลำเนี้ย ไปถวายให้ที่วัดแล้วก็ไปลงไว้ที่ท่าน้ำของวัด
อืม
จากนั้นก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยให้กับหลวงพ่อท่านฟังหลวงพ่อท่านก็บอกว่า โยมไม่รู้หรอว่ากลางคืนนะไม่มีใครพายเรือผ่านตรงนั้นนะเพราะไอ้คนที่ตายอะติด แต่ทีนี้เนี่ยนะผมเขาก็เลยถามว่าแล้วคนที่ตายเนี่ย เขาตายยังไงเขาบอกว่าเขาก็เป็นคนหาปลาเหมือนพวกน้าผมเนี่ยแหละแล้วเขามีโรคประจำตัวคือเข้าใจว่าตอนที่เขาไปหาปลาตอนนั้นน่ะเขาน่าจะ ยืนแทงปลาอยู่ตรงริมตลิ่งแล้วเกิดวูบ แล้วหน้าทิ่มลงไปในน้ำ
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้เจริญเหมือนสมัยนี้ตอนนั้นมันก็แค่คลองเล็กๆแล้วพอ กว่าจะมีคนไปเจอศพอ่ะ มันก็เช้าใหม่อีกวันคือเจอแต่ขาเนี่ยโผล่ขึ้นมาบนตลิ่งแต่ตัวหัวเนี่ย
อืม
ถึงเอวเนี่ยลงไปในน้ำแล้ว
ครับ
ก็ปรากฏว่าเขาก็เสียชีวิตแล้วชาวบ้านก็พากันเอาศพขึ้นมา พอหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านพ้นไปเนี่ยน้าผมเนี่ยเขาไม่ลงคลองเลยเขาก็จะไปหาตามท้องไร่ท้องนา
อืม ครับ
เรื่องก็จะประมาณนี้แหละครับ
อืมตรงโค้งน้ำนั้นเคยมีคนเสียชีวิตนะแล้วก็มีคนเจอเรื่องราวแปลกๆตรงนั้นเยอะแยะมากมายถูกไหมครับ
ถูกครับ
อ๋อนะฮะแล้วก็ผมว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับนึกภาพออกเนาะ คนหาปลาแล้วก็จู่ๆแล้วก็เจออะไรก็ไม่รู้อะนะครับแล้วก็มารู้ตอนหลังว่าตรงนั้นมีคนเสียชีวิตณจุดนั้นด้วยการที่จมน้ำลงไปถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เสียศพเดียวใช่ไหมพี่บอย
ตรงถ้าไม่ใช่โค้งน้ำตรงนั้นนะโค้งน้ำตรงนั้นนะมันประมาณ3 หรือ 4 คน
อืม
ถ้าเขาล่องเรือมาตอนช่วงหน้าฝนน่ะเพราะเขาจะรู้ดีว่าหน้าฝนน่ะ
ครับ
พอน้ำมันเยอะน้ำมันจะไหลแรง
อืม
แล้วพอถึงตรงโค้งอะมันเหมือนลักษณะเป็นเหมือนโค้งน้ำหักศอกอ่ะ
ครับ อืม
มันก็จะทำให้เรือเนี่ยหมุนพอหมุนปั๊บพอหัวเรือไปเกยกับอีกตลิ่งฝั่งหนึ่งน้ำมันก็จะซัดเรือคว่ำเลย
ครับครับ
แล้วทีนี้เนี่ยคนที่ตายเนี่ย เลยโค้งน้ำขึ้นไป เหมือนประมาณว่าเขาหาปลาอยู่ริมตลิ่งแทงปลาอยู่ริมตลิ่ง
อืม อืม
แล้วเขามีโรคประจำตัวหรือไงนี่แหละ แล้วเกิดอาการช็อกหรือวูบ
ครับ
เขาก็เลยหัวทิ่มลงไปในน้ำ
อืมโอเคนะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะที่
ใช่ครับพี่
คุณน้ามาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
พี่อดองสโลน่าจะหาตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
น่าจะประมาณนั้น
อืม
มั้งพี่เพราะว่าถ้าวันนั้นนะผมบอกว่าถ้าเรือมันคว่ำอ่ะถ้าเกิดว่าผีตัวเนี้ยมันโยกจนเรือคว่ำหรือเรือล่มเนี่ย แน่นอนคงไม่มีใครรอด
ใช่
เขาพูดแบบเนี้ยต่อให้น้ำมันแค่หน้าอกก็จริงเหอะแต่พี่เข้าใจไหมว่าถ้าผีมันอยู่ในน้ำอ่ะเราไม่เห็นมันอ่ะ แล้วมันดึงเราจมลงไปอ่ะไม่คนใดคนหนึ่งเนี่ยสามคนเนี้ยต้องมีคนตาย
อืม ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนที่พี่อดองสองโหลบอกนะอาจจะเป็นตัวตายตัวแทนนะจุดนั้นก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่บอยมากนะ
ครับพี่นะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะพี่
รักษาสุขภาพด้วยครับ เช่นกัน
ครับเช่นกันครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป